ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมหนึ่งค่ำ เดือน สิบสอง ปีฉลู ตรงกับวันกองทัพเรือ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยกับงานตรงหน้า หากลงทุนทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอก ถูกโกง ถูกหักหลังอย่างน่าเจ็บใจ หากต้องการเปิดกิจการ ระวังอย่ามีหุ้นสามหุ้น เพราะมีเกณฑ์ขัดแย้งกันสูง คนที่ทำงานประจำก็จะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ง่าย ค้าขายก็ระวังการถูกเอาเปรียบ วันนี้ต้องทำงานอย่างรอบคอบและใจเย็นค่ะ การเงิน หนี้สินที่มีอยู่จะพอกพูนมากขึ้น เนื่องจากการผิดชำระหนี้ หรือการขาดความสามารถในการหาเงินมาชำระหนี้ได้ทัน ทำให้คุณปวดหัว กลุ้มใจในเรื่องการเงินไม่ใช่น้อย วันนี้ไม่เหมาะกับการนำเงินไปลงทุน ทรัพย์สินขนาดใหญ่ มีเกณฑ์ถูกอายัด ในกรณีที่มีคดีทางแพ่ง ความรักและครอบครัว คุณเจ้าเสน่ห์และมักลอยไปลอยมา ไม่จริงจังกับใครสักที ทำให้คุณยังโสด และมักจะพอใจกับความโสดนี้ ส่วนคนมีคู่ การเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน จะทำให้ความรักแนบแน่นยิ่งขึ้น คุณควรให้อิสระในการตัดสินใจเลือกกับคนรักด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน อะไรอะไรก็ดูจะเป็นใจและราบรื่นไปสมด วันนี้คนที่หวังงานใดไว้จะประสบความสำเร็จสมดังหวัง ธุรกิจส่วนตัวจะเจริญก้าวหน้าและมีชื่อเสียง งานรับจ้างจะโดดเด่น มีแต่คนอยากได้คุณไปร่วมงานด้วย การลงทุนร่วมหุ้นหรือทำสัญญาใดๆ วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีและเหมาะสมค่ะ การเงิน ไม่ค่อยสบอารมณ์กับการเงินในวันนี้ ไม่ใช่เพราะไม่มีเข้า แต่เข้าไม่มากดังใจหวัง บางทีก็ต้องดูเศรษฐกิจในช่วงนี้ ที่อาจไม่ได้สามารถทำเงินให้ได้ตามที่คุณหวัง ดังนั้นขอให้พอใจที่คุณยังมีเงินเข้า ที่อาจจะมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำดีกว่านะคะ ความรักและครอบครัว ความรักน่าเบื่อ บางคู่ถึงขั้นหมดใจ อยากจะห่างกันสักพัก แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน ความรับผิดชอบทำให้คุณยังต้องทนอยู่ ให้ลองมองในมุมใหม่ ด้านบวกของคนที่อยู่ข้างๆคุณก็มีมากอยู่นะคะ คนโสด ความรักไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุก และมักทำให้คุณปวดหัวซะมากกว่า สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้อย่าขาดสติในการทำงาน ยิ่งเป็นงานที่เสี่ยง หรือทำกับเครื่องจักร หรือบนท้องถนน คุณจะต้องระวังตัวให้มากเป็นพิเศษ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงในการทำงานได้ วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุน หรือทำอะไรเสี่ยงๆ ให้พยายามระงับอารมณ์ที่จะร้อนแรงเป็นพิเศษในวันนี้ของคุณไว้ด้วย เพราะหากใจร้อนก็จะเกิดปัญหาได้ง่ายค่ะ การเงิน คุณจะได้รับเงินที่คาดหวังไว้ อาจจะมากกว่าที่หวังไว้ด้วย วันนี้มีสัญญาณที่ดีของการปลดหนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ใครที่ขอสินเชื่ออยู่ หากคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานเป็นนิสัย ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินในทางที่ดี เรียกได้ว่าผลแห่งกรรมดีจะให้ผลแก่คุณในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว สำหรับคนมีคู่ ชีวิตรักเรียบง่าย อยู่ด้วยกันจนเข้าใจกันเป็นอย่างดี ไม่พูดก็รู้ใจ ส่วนคนโสด ความสนใจในด้านชู้สาวของคุณมีน้อย ทำให้ไม่มองใคร หรือไม่คิดทอดสะพานให้ใคร สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณอาจต้องปวดหัวกับลูกน้อง หรือบริวารที่เป็นเด็กที่จะสร้างปัญหาให้กับงานของคุณ อาจจะทำงานผิดพลาด จนงานต้องหยุดชะงัก หรือดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง ทำให้คุณหัวเสียเมื่อต้องรับมือกับสถานการณ์ในวันนี้ การเงิน คุณหมุนเงินได้อย่างคล่องแคล่ว มีรายได้เข้ามาหลายทาง การติดต่อค้าขาย เจรจา จะทำเงินให้กับคุณได้มาก ทั้งคุณยังใจกว้าง ทำให้มีเครดิตที่ดีอีกด้วย ความรักและครอบครัว วันนี้จะมีการสังสรรค์กันในครอบครัว จะได้รับข่าวดีในหมู่ญาติมิตร มีเรื่องงานมงคล คนโสดจะอยู่อย่างไม่เหงานัก เพราะมีความอบอุ่นจากครอบครัว บางคนจะได้ท่องเที่ยวกับเพื่อนสนิท หรือครอบครัวเป็นกลุ่มใหญ่ สีมงคล สีเขียว เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน หากยังเรียนอยู่ก็จะสอบชิงทุนได้ การเรียนโดดเด่น การสอบแข่งขันจะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะทำการงานใด แขนงไหน วันนี้เป็นวันแห่งความสำเร็จของคุณ การงานโดดเด่นมากค่ะ การเงิน ใครที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่ วันนี้จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ สมความเหนื่อยยากที่ผ่านมา การเงินคล่องตัว และคุณก็มีเกณฑ์ใช้เงินก้อนใหญ่ในการขยายธุรกิจ หรือลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งไม่ใช่การลงทุนเล็กๆ การเงินผ่านเข้าออกมือจำนวนมาก เครดิตดีมากค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ น่ามอง ให้รีบใช้โอกาสที่เสน่ห์ของคุณกำลังทำงานนี้ สร้างสัมพันธ์กับคนที่คุณหมายตาไว้ มีเกณฑ์ได้ลงจากคานในวันนี้ค่ะ ส่วนคนมีครอบครัว ความรักหวานชื่น โรแมนติก หากระหองระแหงกัน ให้รีบคืนดีกัน คุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากคนรักหรือเพศตรงข้ามด้วย สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณช่ำชองและเชี่ยวชาญ ทั้งรุกและรับ จึงได้รับความไว้วางใจในการทำงานของหัวหน้างาน และด้วยความใจนักเลงและสู้ไม่ถอย จึงทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ทุกด้าน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ จะสร้างชื่อเสียงและความก้าวหน้าให้แก่คุณมากเป็นพิเศษ การเงิน หากอยากจะเสี่ยงโชคในวันนี้ ก็ถือว่าคุณจะมีโชคดีกับเขาได้บ้าง บางคนอาจได้โชคจากเพื่อน หรือผู้ที่ร่ำรวย งานที่เกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยง คอนเสิร์ต งานรื่นเริงต่างๆ จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนที่คบหากันมานาน จะได้กำหนดการที่จะแต่งงานกัน ความรักชื่นมื่น มีความสุขสมหวังดี ส่วนคนโสด มีคนเข้ามาสนใจคุณมากกว่าทุกวัน เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความเป็นคนกระตือรือร้นและหัวก้าวหน้า สีมงคล สีเขียว เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน เริ่มมีความขัดแย้งกันในวงงาน ต่างคนต่างมีทิฐิดื้อรั้น คุณต้องลดความเอาแต่ใจลงมาบ้าง เพราะหากเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ วันนี้งานจะไม่สามารถเดินหน้าไปได้เลย การเงิน คุณจะทำมาค้าคล่อง ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ จากการเก็งกำไรในที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ งานที่ทำอยู่ ยิ่งเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เท่าใด ก็จะยิ่งทำเงินให้กับคุณได้มากเท่านั้น วันนี้เงินหาง่าย บางคนทำเงินได้มาก เข้าขั้นใกล้เป็นเศรษฐี ความรักและครอบครัว ความรักของคนโสดเพิ่งเริ่มต้น เป็นรักแบบใสๆ มีความสุขดี ส่วนคนมีคู่ช่วยกันสร้างความสุขและฐานะร่วมกัน มีการวางแผนการมีบุตรอีกด้วย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง หกนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน ด้วยคุณธรรมในใจของคุณทำให้การทำงานของคุณจะได้รับความเคารพ ได้รับการสรรเสริญ ถึงแม้งานจะมีปัญหาเข้ามา แต่คุณก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยมันสมองและคุณธรรม งานที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมจะโดดเด่นมากค่ะ การเงิน อาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยกลุ้มใจในการหมุนเงิน เข้ามือซ้าย จ่ายมือขวา บางคนมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ระหว่างเอกสารทางด้านการเงินที่จะมีความผิดพลาดขึ้นอย่างไม่ควรจะพลาด จนเกิดคดีความ ผลประโยชน์ใดที่คาดหวังจะยังไม่สมหวังในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักจะสุขสมหวังดี อาจมีแผนได้ท่องเที่ยวกับคนรัก ส่วนคนโสด โดยเฉพาะหนุ่มโสดที่หัวใจยังว่าง มีแนวโน้มที่จะได้พบรักกับผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม เวลามงคล สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ